ครับ
เราก็ไปเลยที่ร้านให้ให้ให้คุยกับเจ้าของร้าน
ครับ
ไอ้สายเขาก็บอกว่าเขามาใช้ตอนเก้าโมงสามนาทีนะ เขาก็ดูในโทรศัพท์
ครับ
อืม
เขาบอกเออเออใช่ใช่เขาบอกถ้าเราไม่ทันเขาแล้วทำไงอาจารย์ เขาเอาเงินไปแล้วเขาเอาเงินเราไปแล้วแต่หาว่าเขาว่าเราใช้ที่อื่นมา
ใช่ไหม
เขาโกงเราอ่ะ
แต่ และความจริงแล้วคือ
แล้วพอ
ความจริงแล้วคือใช้ที่ไหน
ที่นั่นแหละแต่แต่ให้เขารับสายจากไอ้พนักงานเนาะเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้ให้ของมา เราก็เลยได้ของคืนไปเอาของคืนหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นคนอื่นเหรอเขาไม่กล้าไปล่ะอาจารย์
อืม
ถูก อันนี้ก็เข้าข่ายเนี่ยเนี่ย
จะทำยังไง
เข้าข่ายฉ้อโกงนะ
ค่ะ
อืม ความผิดสำเร็จแล้วด้วย
อืม
เพราะคุณยืนยันไงว่าว่าเรา
อืม
ค่ะ
เราไปใช้สิทธิ์มาแล้ว แต่ความจริงแล้วคุณก็เคาะ
อืม
เคาะไอ้ตัวตัวดูดเงินอะถูกไหมฮะ เรื่องการใช้สิทธิ์คุณดันไปกดแล้วไง
เอาไปแล้ว
อืม
หาว่าเราใช้
ใช่
เออแล้วแล้วเราก็ไม่ได้ของ
เรา จับของมา
อืม
ครับ
ไม่ได้ของมาเขาบอกว่าเราใช้ไปแล้ว
ครับ
นี่
อืม
ครับ
นะประเตือนภัยค่ะอาจารย์
อ๋อ ครับ ครับ แล้วตกลง
เป็น ถ้าโดนนะคะถ้าโดนนะคะถ้าโดนนะคะต้องไปธนาคารกรุงไทยค่ะ
อ๋อครับ
ไปที่ เขารับผิดชอบให้อ่ะดิฉันไปมาแล้ว
อ๋อ ครับ ไปแล้วก็เลยเลยได้รับประสบการณ์เช่นนี้
อืม
เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนะ
อืม
ไปค่ะค่ะ